สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟ
ชอบของใช้ของจักเป็นแฟน
โอเค
นๆวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพค่ะ
วันนี้มาอยู่ที่ไหนกันคะ โอเคค่ะ
ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยนะคะ
โอเคค่ะอ่ะวันนี้มีทำไมกล่องน้อยจังเลยคะ
มาแกะกล่องกัน นี่กล่องน้อย เพราะว่าเราเอามาแกะนอกสถานที่เราก็เลยไม่เอามาเยอะไงหนักกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
อ่า อ๋อ โอเคค่ะ อ่าแล้วเราไม่มีกรรไกรทำไงคะเนี่ย อ๋อใช้กุญแจรถเอาค่ะโอ้
ใช่ค่ะเราก็จะทุรักทุเลกันนิดนึงนะคะ
เออมีความพยายามนะฮะอ๋อ
กล่องนี้มาจาก
สักพักกุญแจรถหัก
กล่องนี้
มาจากไหนคะ
เอาไม่เอาดีกว่าเอานี้ก่อน
เอ้านี่เปลี่ยนใจด้วยค่ะอะไรเนี่ยโอ้
อยากแกะกล่องใหญ่
เอาแกะก่อนใหญ่ก่อนเอาใช้เลื่อยเอาค่ะโอ้โห โอ้
<laughs> อ่ะ
อ่า
อันนี้แบบว่ารุนแรงสดิตมากเลย
ใช้เลื่อยยิงปืนเหรอ
อ่า
นะคะ เล็บจะหัก
เกสทำอะไรคะเออ
เล่นปลาแบนฮะ
<laughs>
อ่ะ
เพ่เพ่
อ่ะอะไรฮะอ่ะ วันนี้มันจะได้เรื่องไหมฮะเนี่ยฮะ
ได้ค่ะนี่ได้แล้ว
มาดามแอนแกะกล่องอันนี้มาจากไหนฮะยังไม่บอกเลย
อันนี้มาจากเอ่อ Tinti ค่ะ
ฮะขออีกทีค่ะ
เป็นมาจาก Tinti Creative Fun Bath ค่ะอันนี้เขาส่งมาให้เรานะคะ เป็นของเล่นกับเขาเรียกว่าไงเพิ่มความสนุกในห้องน้ำเวลาเด็กๆอาบน้ำอะไรอย่างงี้ทำไมสมัยเราเด็กๆไม่มีอะไรอย่างนี้บ้าง
เออหมายถึงว่าเป็นของเล่นในน้ำว่างั้นเถอะ
ใช่ของเล่นให้เด็กเพลิดเพลินสนุกกับการอาบ
อ๋อ มันจะได้ยังครับมาดามแอนเนี่ย <laughs> มันต้องใช้แรงขนาดไหนฮะโอ้โอ้
ว้าวเต็มเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้โหอะไรฮะอะไรฮะโอ้โหไหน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 
อะไรเนี่ย อันเดียว
ไหน
เอาออก
เดียว
ไหนไหน
มาเอาออก
เดียว
ไหนไหน
มาเรียงก่อนเอาออกมาเรียงก่อน
ไปหมด
ไหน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 
ผมทำให้น้ำมีฟอง
อ๋ออันนี้คืออันไหนอ่ะเป็นยัง
แล้วก็
อันนี้ของทั้งหมดเป็นของ
ไงฮะ
Tinti Tinti นะคะเอา
อ๋ออันนี้ซื้อได้ที่ไหนยังไงฮะ
อันนี้ตอนนี้เขาน่าจะในเว็บไซต์ Facebook อะค่ะ
อ๋อ
ของเล่นเปลี่ยนสีน้ำ
ใช่เพราะว่าจริงๆนะ
เป็นอะไรบ้างเอาไหนอธิบายทีละอย่างได้ไหมฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ภูมีภูหมดมันเป็นภูเขาไฟก็มี
อะไรฮะยังไงฮะโอ้
ใช่ ไอ้ใจเย็นๆก่อนเด็กๆเรียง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 
อ่าอ่ายังไงฮะอ่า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 
อ่ะป๊า
หนูเรียน
ครับ
ป๊าเข้ามาใกล้ๆ
เสร็จแล้ว
นี่เลยทั้งหมดนี้มีตามนี้ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย
อ่ามีอะไรฮะ อ่าทีละตัวค่ะไงฮะ
ทีละตัวเลย
bubble bath
อันนี้มี
อ่า
bubble bath
Bubble Bath
bubble bath ค่ะอ่า
เหมือน bath bomb อะค่ะข้างในเป็นลูกกลมๆฟูๆนะคะของ
อ๋อ โอเค
Tinti นะคะ Magic Bath Mixer
อ่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ให้
นี่เนี่ยเขาก็จะมีวิธีบอก
อันนี้ให้ดูเฉยๆนะว่ามันเป็นอะไรยังไง
ใช่อันนี้เขาส่งมาให้เราสองอันนะคะใช่แล้วอันนี้ก็คือเหมือนเลยข้างในมันจะมีตัวตุ๊กตุนให้เราลุ้นว่ามันจะได้ตัวอะไรนะคะ
เนาะ โอเคค่ะ อ๋อ โอ้น่าตื่นเต้นจังเลยน่าสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ ส่วนอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเกตเมื่อกี้เกตอ่านตรงไหน อ่ะตรงนี้อ่านภาษาอังกฤษเป็นด้วยเหรอ
ไม่อ่าน
จะให้ดูรูปเอา
มันคือน่าจะ bubble bath ทำฟองให้อาบ
ครับอ๋อตีฟองค่ะโอเค
ไม่ใช่
ฮะ
เอางี้เอางี้มาเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยบอกรายละเอียดอีกทีนึงดีกว่า
เออเดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดอีกทีนึงแล้ว
ที่
อันนี้ให้เดา
กันนะ
แย้มทีวี
ก็น่าจะเป็นแบบ
อ่า
มีอ่ะ
ว่าตีฟองอะไร
อ่าติดตามที่ช่องทูมาดามทีวีนะคะน้องเกดน้องกายแคนดี้แอนทอย
ใช่แล้วค่ะจะบอกว่ามันมีของเล่นในสระน้ำอ๋อ
ยิ้มแย้มทีวีเคยมี
มีของเล่นในสระน้ำเพียบเลยค่ะนะคะ
โอเคติดตามกันได้ที่ช่องทูมาดามทีวีนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ Tinti ด้วยนะคะ
อืม
ที่ส่งของมาให้พวกเราค่ะ
โอเคค่ะอย่าเพิ่งแกะกันนะเด็กๆอ่า
ใช่แล
ตื่นเต้น้มาก
ว
อ่ากล่องต่อมาค่ะอะไรฮะว่าไงฮะ
ครับ อยากให้วันหลังส่งมาอีกหนู
อยาก
เออ
ยิ้มหนูแย้มมีแล้ว
ให้วันหลังส่งมาอีก
ฮะ
หนูยิ้มหนูแย้มมีแล้ว
อ๋อหนูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มยิ้มแย้มทีวีมาแล้วเหรอฮะเคยแล้วฮะอ๋อ
มีแล้วมีคนเราอีก
อ๋อ อ่านี่อะไรคะนี่จากไหนยังไงคะ
อันนี้ อันนี้จากคุณสุจินดามาเป็นชื่อ เป็นน้ำพริกค่ะ
สุจินยาใครคะฮะ
อันนี้เป็นแม่แม่ใน Facebook
อ๋อส่งน้ำพริกมาให้เหรอฮะ
น้ำพริกกากหมูค่ะ
อ๋อโอ้น้ำพริกกากหมูไหนขอดูชัดๆหน่อยฮะอ๋ออันนี้เขาให้ฟรีหรือซื้อมาคะ
ใช่แล้ว อันเนี้ยอุดหนุนเขามา ใช่แล้วค่ะรู้จักกันนานแล้ว
อ๋อไหนขอดูอีกทีหนึ่งขอดูอีกทีหนึ่ง
คือจะบอกว่าแม่ต๋อมหรือพี่ต๋อมเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อโฟกัสไม่ติด อ๋อ
ทำคิ้วนะคะ คิ้วสามมิติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้กระปุกเท่าไหร่ฮะ
ร้านชื่อร้านคิ้วคอนเนอร์ อันนี้ปุกละร้อยกว่าบาท
อ๋อ โอเค
ใช่แล้ว แล้วเขาทำร้านอาหารด้วยเราก็เลยอุดหนุนเขามา
อ่า
เพราะว่าเป็นคนชอบกินน้ำพริก
อ่าติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ที่นี่เลยค่ะ
เอ๊ะบับเบิ้ลบัส
นี่เลยค่ะ
ไงฮะ
นี่เลย มี มีให้สั่งซื้อมีเบอร์อยู่
คิวคอนเนอร์เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
บับเบิ้ล
อ๋อโอเคคิวคอนเนอร์ค่ะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อย่าไปตาคอนเนอร์นะคะต้องคิวคอนเนอร์เท่านั้น
บับเบิ้ล
นะคืออะไรนะ
ก็คิ้วเนี่ย
อ่าก็คิวคอนเนอร์ไงตา
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ตา
เอามาดามแอนนี่ช้าจังเลยฮะอ่ะ
คิดถึงอ่ะต่อไปกล่องอันนี้มาจา
อ่า
เคย
กร้าน Little Cloud Shop
อ่า
Little Cloud Shop นี้ก็ช็อปอีกแล้ว
อันนี้มันยังไงฮะของช็อปอะฮะอ๋อ
ใช่รอบนี้เป็นของช็อปสองกล่องของเขาเอามาให้อีกสองอีกกล่องหนึ่งนะคะ
อ๋อโอเคค่ะอ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้
วันนี้ทุลักทุเลมากต้องใช้แรง
วันนี้ไม่มีกรรไกรมาค่ะเออ
โอ๊ยหนังสือพิมพ์เขาส่งหนังสือพิมพ์
เออ ส่งหนังสือพิมพ์มาทำไมคะ
ไม่
อ๋อเป็นห่อค่ะอ๋อ
อันนี้ค่ะ
ชุดว่ายน้ำชุดว่าย
อะไรคะน่ะโอ้
อันนี้ให้เดาคืออะไร
น้ำ
โทมัสค่ะ
โทมัสมัน
อ๋อ
อะไรคะ
คือรองเท้ากันฝนค่ะ
เดี๋ยวนะมันเสื้อกันฝนหรืออะไรนะ
รองเท้ากันฝน
มีรองเท้าไว้กันฝนโดยเฉพาะเลยเหรอฮะ
เน่เน่เน่ เน่
คือเราใส่รองเท้าจริงๆลงไปเลย
ใส่รองเท้าจริงๆลงไปเลยเผื่อกันฝนบางทีแบบไปรับนักเรียนอะไรอย่างงี้ใช่แล้วค่ะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า ไว้น้ำท่วมใช่ไหมคะ อ๋ออินเทนนะฮะ
นี่ค่ะ
ทำให้รองเท้าเราไม่เปียกน้ำจนเกินไปใช่ไหมคะ
แต่
หนูนึกว่าจะเป็นถั่ว
จริงๆเราไม่ได้เอามาเพื่อเพื่อกันฝนหรอก เพราะว่าเราเอามาไว้เพราะว่าน้องกายใส่รองเท้าดัดขาใช่ไหมคะ ต้องใส่รองเท้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในชีวิตประจำวัน คือพยายามใส่ให้ได้มากที่สุดใน
อ๋อ
ยี่สิบสี่
อ๋อ
ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เลยจะเอาอันเนี้ยมาสวมทับเอาไว้ใส่ในบ้าน
อ๋อคล้ายๆปลาแตงค่ะปลาแตงอ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่เทนปะแตงเหรอ
อ่าซื้อมาสองอันเลยเหรอคะ
สองอันเลยกันค่ะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะคู่หนึ่งร้อยร้อยกว่าบาทเอง
โอเคค่ะอ่ะวันนี้หมดแล้วเหรอโอ้นี่ไงเจเจใส่ให้ดูแล้วอ่า
เอ
แล้วเจเจก็ไปใส่เป็นรองเท้ากันกันน้ำได้ไว้ลุยน้ำค่ะ
<laughs> จริงๆผู้ใหญ่ก็ได้นะเผื่อบางใครเผื่อบางคนใส่แบบรองเท้าแบรนด์เนมหรูหราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ โอเคค่ะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะคะสำหรับใครที่จะส่งให้ส่งของให้มาดามแอนก็ติดต่อมาได้ที่
ได้แล้วค่ะ
Facebook นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อ่าวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ่ะวันนี้ เอ่อพบกับมาดามแอน
พบกันใหม่กับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟ
เออโอเคค่ะ
นๆ
<laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ